โรส โรส เสียงเรียกแหบพร่าราวกับเป็นเสียงของคนแก่นั้นทำให้หญิงสาวที่กำลังนอนหลับอยู่สลึมสลือตื่นขึ้นมาแล้วก็แทบสะดุ้งโหยงเมื่อเห็นยายเครือทองกำลังนั่งจ้องเธออยู่ที่ปลายเตียง ยาย ยังไม่ไปที่ชอบที่ชอบอีกเหรอ เธอลุกขึ้นนั่งรีบดึงผ้าห่มมาปิดหน้าด้วยความกลัวพรุ่งนี้หนูจะรีบทำบุญไปให้อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะ ฉันจะหลอกแก จะมาหาทุกวัน ไม่ให้มีความสุขไปตลอดชีวิต ยายเครือทองกล่าวอย่างอาฆาตสีหน้าดุดันแค่หนูจะขายไร่ทิ้งต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะหนูไหว้ล่ะกล้าดียังไง คิดจะขายสมบัติตระกูล รู้หรือเปล่า กว่าบรรพบุรุษจะสร้างไร่ขึ้นมาได้ต้องเสียเลือดเสียเนื้อไปเท่าไหร่ นอกจากจะไม่ช่วยรักษาแล้วแกยังจะมาทำลายอีก แกมันเลวนางหลานเนรคุณ แต่หนูไม่มีปัญญาจะหาเงินมาใช้หนี้ที่ยายก่อไว้จริงๆทำไมตอนทำยายถึงไม่คิดก่อนล่ะพอตัวเองตายไปแล้วจะมาโยนขี้คนอื่นแบบนี้ได้ยังไง นางโรส กล้าว่ายายเหรอ ปากอย่างนี้น่าจะหักคอให้ตายไปตั้งแต่เกิด โอ้ยยายปล่อยนะหนูหายใจไม่ออก เธอยกมือวอนขอชีวิตกลับไปทำงานที่ไร่แสนรักซะ ไม่เอา ชาวกรุงอย่างหนูจะไม่ยอมทิ้งความสบายไปอยู่บ้านนอกเด็ดขาดแต่แกต้องทำ ยายเครือทองสั่งเสียงเข้ม ถ้าไม่ทำก็ต้องไปเป็นเมียของพ่อกฤษ งั้นยายก็หักคอหนูให้ตายไปตอนนี้เลยดีกว่า แกมันดื้อด้าน พ่อกฤษไม่ดีตรงไหนออกจะรอรวยสายเปย์ขนาดนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะเขาเอาเงินมาให้ยืมแล้วก็ ป่านนี้ไร่แสนรักคงตกเป็นของคนอื่นไปแล้ว เธอทูลกันนักยายก็ไปเป็นเมียเขาเองสิอย่ามาบังคับใจหนู ต่อให้ผียายมากล่อมให้ตายปนารีก็ไม่มีวันเปลี่ยนความคิดเด็ดขาด หญิงสาวตัดใจดันมือยายออกไปจากคอแล้วรีบวิ่งหนีไปจากห้องแต่ยังไม่ทันจะก้าวพ้นออกไปจากประตูเธอก็สะดุดล้มลงเพราะถูกงูเหลือมตัวใหญ่ขวางทางเอาไว้